สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Chinatip Jantanit อยู่ห้อง 5/4 เลขที่14ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง ชีวิตของผมในปี 65 หรือปี 2565 ไม่ก็ปีที่แล้วนั่นเอง ผ่านมาได้เดือนเดียว ใช่ครับ ผมรู้สึกว่าปีที่แล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าภูมิใจมาก ไม่เชิงว่าภูมิใจอะผมพูดผิด ผมรู้สึกว่าเป็นปีที่ผมมีความสุขมาก ในระดับหนึ่งดีกว่า ยังไม่แบบมาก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 เพราะว่าชีวิตคนเราเนาะมันก็ต้องมีแบบว่า ได้อย่างเสียอย่างก็คือ ก็ มีความสุขมั่ง เสียใจมั่งร้องไห้มั่งอะไรมันก็ปกติของมนุษย์ฮะไม่ใช่ทุกคนจะมีความสุขตลอดไม่ใช่ เราไม่ใช่อย่างนั้น แล้วก็ผมก็ไม่ใช่อย่างนั้นด้วย เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องให้เครียดแหละเนาะอย่างแรกเลยเรื่องการเรียน ถามว่าเครียดมากไหม ไม่มาก แต่ก็ไม่ได้น้อย เพราะว่างานเยอะมาก แต่ขอไม่ระบุวิชาดีกว่า แต่ผมรู้สึกว่า มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะก็เข้าใจครูครับก็แบบว่าเขาต้องการให้เด็กมีความรู้ แต่ผม เรียนด้านนอกด้วย ต้องซ้อมจักรยานด้วย ต้องเรียนด้านนอก2ที่จันทร์อังคารพุธศุกร์ หรือวันเดียวก็คือวันพฤหัสที่ว่างนะฮะ ก็ รู้สึก เหนื่อยอยู่ แต่ก็ต้องสู้เนาะ ชีวิตของเรามันก็ต้องสู้แหละฮะผมก็เลยต้องสู้ มันก็ไม่ใช่แบบเหนื่อยขนาดนั้น แต่ผมก็โอเค ตอนนี้ยังโอเคอยู่ใช่ครับ ปีที่แล้วนะครับ ผมมีความสุขเกี่ยวกับ ได้ไปเที่ยวที่ต่างๆ ที่แบบว่าไม่ชีวิตนี้ไม่เคยจะคิดจะไปคือพัทลุง นี่พัทลุงเลยฮะ เป็นสถานที่ที่ผมรู้สึกว่า ภาคใต้เนาะผมบ้านเกิดพ่อแม่ผมมาอยู่ นครพนมกับเชียงใหม่อ่ะ มันยากที่จะไปภาคใต้มาก เพราะไม่รู้จะไปทำไม ใช่ แล้วก็อีกอย่างก็คือไปเที่ยวผมก็ไม่ค่อยมีเวลา เพราะว่าผมเอาเวลาอย่างเงี้ย เอาเวลาไปเที่ยวอ่ะ ไปแข่งจักรยานมั่ง ไปซ้อมจักรยานมั่ง ไปนู่นไปนี่มั่ง เพราะว่าอย่างสงกรานต์หรือว่าปีใหม่อย่างเงี้ย ผมไม่เคยไปเที่ยวเลย ไม่ได้ไปเที่ยวเลย เพราะว่าต้องกลับบ้านไปหาคนที่บ้านก็คือที่นครพนมแล้วก็ที่เชียงใหม่นะฮะ แต่แม่ผมอ่ะไม่ได้อยู่ในตัวเมืองเชียงใหม่เลย อยู่ใน ไม่ใช่อยู่ใน ออกไปจากตัวเมืองเชียงใหม่ ใช่ครับถ้าผมจะไม่ผิดไปทางสันป่าตองเนาะ ถ้ารู้จักก็จะโอเค ไปทางสันป่าตอง ไปทางดอยอินน่ะ นั่นแหละ ผมจะไม่ได้ ไปทางดอยอิน ขึ้นดอยอินไป เกือบ40โลเนาะเลี้ยวซ้ายไปทางแม่แจ่มแม่แจ่มไปเข้าไปอีก21โลเป็นทางที่รู้สึกว่าขับยากมากใช่ผมเป็นคนขับเองรู้สึกว่าขับยากมากมันเป็นเขาที่ชันมาก แต่ทำไมฮะสบายชิวๆผมเก่งอยู่แล้วเนาะ <laughs> นั่นแหละฮะ ผมเลยไม่ได้ไปเที่ยวเลยผมรู้สึกว่าในการไปภาคใต้ครั้งนี้รู้สึกตื่นเต้นมาก สิ่งตอนนั้นผมไป ผมจำชื่อไม่ได้นะคะว่าไปไหนแต่ ไปดูควายในน้ำสวยตอนนั้นฟ้าหลังฝนพอดีฝนกำลังตกสายรุ้งขึ้นด้านหลังรู้สึกสวยมาก แล้วก็รู้สึกมีความสุขอย่างหนึ่งนะครับที่ไปที่นั่นก็คือได้ไปกับเพื่อนเพื่อนๆกันที่ปั่นจักรยานด้วยกันครับเพราะว่าการไปอย่างเงี้ยนะ ไม่ใช่บ่อยครั้งคือแทบไม่มีเลยที่จะได้ไปนอกจากไปแข่งกันอะไรประมาณนี้นะคะใช่อันนี้คือความสุขของผมเมื่อปีที่แล้วอย่างหนึ่งค่ะอีกอย่างหนึ่งคือความรัก ผมรู้สึกว่าปีนี้ผม มีคนข้างๆที่รู้สึกแบบว่า ไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อน ใช่ครับไม่เคยรู้สึกอย่างนี้มาก่อนรู้สึกว่า ใช่ แบบว่า เราอยู่คนเดียวได้ไหมมันอยู่ได้ค่ะคนไหนจะอยู่คนเดียวไม่ได้มันไม่มีหรอกครับผมพูดเลยไม่มีแต่ มีมันก็ดีกว่าอยู่คนเดียวใช่ความรู้สึกของผมตอนนี้คือถ้ามีเขาก็รู้สึกว่า ดีกว่าอยู่คนเดียวซึ่งถ้า อยู่คนเดียว ซึ่งถ้าจะเลือกอยู่คนเดียวกับอยู่ ด้วยมีเขาอยู่ด้วยแบบว่ามีเขาอยู่ด้วยก็คือ เลือกแบบสองใช่ค่ะเพราะว่า ผมรู้สึกชอบมากแต่ในปีที่แล้วเรื่องที่ยากผมนะคะก็คือตอนแรก ผมมีแฟนคนแรกอยู่เซนโย เจอกันใน IG ก็แค่ทักไปแบบว่า อยาก make friend เฉยๆอะไรประมาณนี้ แต่มันเลยเถิดกลายแบบว่า ไปได้ไงเลยเธอไปได้ไงไม่รู้ผมยังไม่แน่ใจเลยว่าไปอยู่จุดนั้นได้ไงซึ่งมีวันหนึ่งผมส่งสติกเกอร์เล่นมันเขียนเป็นบอกว่านะคะว่า เป็นแฟนกันไหมแล้วก็เธอผมก็ส่งไปเล่นๆเฉยๆแต่เขาบอกว่าโอเคเป็น แล้วเราเป็นผู้ชายจะบอกว่าเอ้ยเราส่งเล่นน่ะมันไม่ได้ครับเพราะว่า เขาเรียกว่าไงมัน ไม่เชิงศักดิ์ศรีแต่แบบว่า เราเป็นผู้ชายอ่ะจะพูดว่าเฮ้ยเราพูดเล่นมันไม่ใช่มันไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ผมด้วยผมก็เลยต้องยอมตกลงว่าเป็น ผมเลยอัดอั้นตั้งแต่นั้นมาแล้วผมก็ได้บอกเลิกประมาณเดือนนิดๆแต่ผมรู้สึกว่าความรักนั้นเป็น puppy love มากกว่า ใช่เป็นรักครั้งแรกมันก็อะไรประมาณนั้นแหละฮะส่วน ครั้งนี้ผมรู้สึกว่าผมจริงจังแล้วก็ ชอบมีความสุขมากๆครับ จบครับปี 2565 ความสุขของผมประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ